ทองค่ะ
อ๋อ
เป็นผู้ที่ได้รับดอกไม้มากที่สุดค่ะ
อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะยังอยู่ใช่ไหมครับ
น้องปีใหม่อยู่ไหมคะ
มาแล้วครับ
โอเคขึ้นด้านข้างค่ะลูกมีบันไดหรือเปล่า มาแล้วค่ะ
ขอชื่ออีกสักครั้งสิครับ
อำเภอปานาเละนะคะนางสาวจริยาควรทองค่ะ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญงานค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปานาเละนายอำเภอปานาเละส่งเข้าประกวดค่ะ
มีสายสะพายนะครับพร้อมด้วยช่อดอกไม้รับ สายสะพายไปเลยใช้คำว่ามงลงกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
หลังจากประเภทเดียวนะครับต่อไปจะเป็นการประกาศ
ประเภทคู่ค่ะ
ประเภทเดินแบบคู่นะครับ
ค่ะ สำหรับประเภทคู่นะคะ ที่ได้รับ รางวัลขวัญใจนะคะได้รับดอกไม้มากที่สุดได้แก่ ทีมอำเภอยะรังค่ะ
ยะรัง เป็นประเภทคู่นะครับจากอำเภอยะรังนะครับ
ค่ะก็คือดร.บราเฮงดีเยาะนะคะข้าราชการบำนาญสำนักงาน
สาธารณสุขอำเภอ
สาธารณสุขอำเภอยะรังค่ะแล้วก็ปปัดค่ะนางสาวสุภัสสิริอินทเลิศค่ะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการค่ะ
เรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะอยู่ไหมคะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วฮะ
อ๋อวิ่งมาแล้วค่ะวิ่งมาแล้วค่ะ นายอำเภอบอกว่าอยู่ นายอำเภอขอเชิญนายอำเภอด้วยค่ะ
นายอำเภอมาด้วยกันเลยครับ
ขอเชิญนายอำเภอดารุณขึ้นด้วยนะคะ ได้โชว์ตัวนายอำเภอยะรังค่ะ
วันนี้นายอำเภอส่งตัวแทนมาเดินแต่ตัวเองก็ให้กำลังใจอยู่ด้านข้างเวทีตลอดเวลาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็นายอำเภอดนุชนาคสง่านะคะนายอำเภอยะรังนะคะสุดหล่อของเรานะคะ ก็ได้ส่งตัวแทนนะคะปอปัดแล้วก็ ดร.บราเฮงนะคะ
ครับเป็นท่านสาธารณสุขอำเภอที่เกษียณอายุราชการในปีที่ผ่านมานะครับจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอยะรังนั่นเองครับ
และในลำดับต่อไปนะคะ ประเภททีม 3-5 คนนะคะที่ได้รับรางวัลได้รับดอกไม้นะคะเป็นขวัญใจนะคะของชาวจังหวัดปัตตานีนะคะได้แก่ ทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะ
อบจ.ปัตตานีนั่นเองครับ เชิญตัวแทนขึ้นมา
ขอเชิญตัวแทนขึ้นมารับ ดอกไม้นะคะเอามารับสายสะพายแล้วก็ช่อดอกไม้จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับ ทีมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ เป็นสายสะพายขวัญใจมหาชนนะครับประเภททีม 3-5 ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะได้ส่ง4ท่านนะคะสาวสวย3สาวสวยและ1 ชายหล่อค่ะก็คือสจสุพิษขาวทองค่ะสจอุมาวดีอักษรแก้วสจรามดิน
สุดหล่อนะครับ
อาลีอับดุลซอมะนะคะและ นางสาวภูริชาเขื่อนพันธ์ค่ะนักพัฒนาการท่องเที่ยวปฏิบัติการค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และลำดับถัดไปนะคะประเภททีมค่ะ6-10 ทีม6-10 ท่านนะคะที่ได้รับดอกกุหลาบและเป็นขวัญใจชาวจังหวัดปัตตานีนะคะได้แก่
แทบจะไม่ต้องลุ้นกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะได้แก่ ที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานีค่ะ
อำเภอเมือง
ขอเชิญตัวแทนอำเภอเมืองนะคะ
วันนี้ท่านนายอำเภอนะครับบรรสุปรีนำทีมมาเองเลยนะครับเราก็เชิญตัวแทนจากอำเภอเมืองนะครับขึ้นมารับรางวัลสายสะพายและช่อดอกไม้รางวัลขวัญใจมหาชนจากท่านประธานนะครับ
ค่ะ นายอำเภอขึ้นรับเองนะคะพร้อมกับปอนิ่มคนสวยนะคะ
เป็นอำเภอที่
ท่านพัฒนาการอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง happy นะครับเราบอกไปแล้วสุดๆนะครับเป็นอำเภอที่มีความสามัคคีกันสูงมากๆนะครับอำเภอต่างๆในจังหวัดปัตตานีของเราเนี่ยเอกลักษณ์สำคัญคือมีความสมัครสมานสามัคคีกันภายในอย่างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอเมืองวันนี้แสดงออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับอำเภอเมืองด้วยนะคะ และเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลค่ะไพบูลย์
ครับ
ซึ่งเป็นรางวัลที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะได้ พิเศษให้นะคะก็คือรางวัลประเภทกิตติมศักดิ์ค่ะ
มีกิตติมศักดิ์ด้วย
รางวัลขวัญใจนะคะชาวจังหวัดปัตตานีประเภทกิตติมศักดิ์ได้แก่ ท่านสสคอซีมามุสสปัตตานีเขต2และคุณนายลอมือระมามุค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาประดูขอเชิญค่ะ
ว้าว ถือว่าเป็นเกียรติกับเวทีของเรามากๆ อำเภอเมืองครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะยอมรับเลยครับว่าวันนี้ได้แสดงออกถึงความสามัคคีแล้วก็การเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดปัตตานีอย่างดีเยี่ยมเลยครับภายใต้การนำของท่านนายอำเภอเมืองปัตตานีครับท่านวันสุกรีแวมามานะครับ
ค่ะ